สวัสดีครับ เรามาอัปเดตพอร์ตการลงทุนกันนะครับ ประจำวันพฤหัสที่ 11 กันยายนปี 2025 นะครับ เป็น 911 ของอเมริกาเขานะครับ เวลา 16:49 นาทีนะฮะ หลังปิดตลาดได้ประมาณ 9-10 นาทีนะฮะ โอเค ที่เดสก์ท็อปไปที่ Google Sheet นะฮะ มือถือไปที่ Streaming นะครับ ไปดู Summary ก่อนนะฮะ มูลค่าการซื้อขาย 46,000 ล้านนะครับ แล้วก็ต่ำสุดก็คือบวก 1.43 จุด บวกมากสุดบวก 13.59 จุดนะฮะ ไปปิดที่บวก 9.98 จุดหรือ 0.78% นะครับ ที่ 1288.03 จุดนะฮะ ก็เลย 1280 หรือ 1285 ที่พวกเทคนิคเขาบอกนะครับ โอเค ไปต่อกันที่ Watch List นะฮะ SCB ขายไปเมื่อวานนะฮะ แต่วันนี้มารับใหม่นะฮะ ก็ดีที่มันลงมานิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็ TTB ขายไปหมดแล้วฮะ กว่าจะขายได้ยากมากๆฮะ ไม่เล่นแล้วฮะนะครับ ถ้าไม่ลงมาเยอะๆไม่เล่นแล้วนะครับ TISCO โอ้ย TISCO เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากนะครับ ส่วน FUE ได้กำไรนะฮะ Trading นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะฮะ อันนี้โอเคนะครับ เราไปที่ Portfolio กันก่อนนะฮะ ก็เริ่มกันด้วยที่ SCB นะครับ SCB อย่างที่บอกก็คือขายไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้มีฝั่งเดียวก็คือฝั่งรับหรือฝั่งซื้อนะครับ ผมเล็งไว้แล้วแหละนะฮะ 126.5 นะครับ ไปดูอันนี้นะครับ SCB นะครับ 126.5 นะครับ ต่ำสุด 206,000 นะฮะ มันมาไม่ถึงฮะ นี่ฮะ ตั้งไว้ก็นานอยู่นะ แต่ก็คือเข้าคิวกันเยอะนะครับ จนสุดท้ายนะครับ สุดท้ายที่ราคา P code นะฮะ ผมก็เลยใส่เป็น ATC ไปเลย เพราะยังไงยังไงต้องรับนะฮะ ก็ 1,500 ก็ได้ที่ราคาปิด 127 นะครับ อันนี้นะครับ 1,500 127 ก็อันนี้บวกค่าธรรมเนียมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็น 127.11 นะฮะ แต่แน่นอนก็ยังมีสามเหลี่ยมรองรับอยู่นะฮะ ถ้าลงมาก็ได้อีกนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผม 127 ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะไปขาย 128 เลย ผมใส่ไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ มันยังตั้งขายไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูเลยแล้วกันนะครับ จะได้ดูเลยนะครับว่าอย่าง SCB อย่างเงี้ยนะครับ ผมไป sell 1,500 สมมุติผม sell 128 นะครับ ผมขายได้ไหม นี่ฮะ cannot send order because market is off hour นะฮะ ก็คือตลาดปิดอยู่ส่งคำสั่งซื้อไม่ได้ ผมบอกแล้วนะครับ บอกอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ถ้าใครไม่เคยตามแล้วมาดูจังหวะนี้พอดีก็ถือว่าโชคดีนะฮะ ต้องส่งคำสั่งหลัง 17:05 เป็นต้นไปนะครับ 17นาฬิกาตรงก็ไม่ได้ต้อง 17:05 แล้วก็เป็นต้นไปนะฮะ แล้วแต่ว่ามันจะ settlement เคลียร์นู่นเคลียร์นี่นะครับโอเค ผมกลับไปอันเดิมนะ อันนี้นะครับ อย่างที่บอก 127 นะฮะ สุดท้ายก็ต้องกลับมาที่ออเดอร์เหมือนเดิมนี่ฮะ ATC นะครับ 1,500 ก็ match เรียบร้อยแล้วนะฮะ ปิด ผมส่งคำสั่ง 1632 นะครับ โอเคนะฮะ อันนี้นะครับ ก็ผ่านไปนะครับที่ SCB ต่อด้วย TISCO นะฮะ TISCO ไปดูที่กราฟ หมายถึงแผนภูมิแท่งนะ มานะครับมันมา 101 ด้วยนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม 36,100 นะครับ 36,100 แล้วผมเป็นไงฮะ นี่ฮะ 101 นะครับ เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมปิดตรงนี้ก่อนนะฮะ ผมตั้ง 101 พันหุ้นนะครับ วันที่ 10 13:58 นะฮะนะครับ มันยังไม่ได้คิวเลยนะครับ เสียดายมากนะครับ 36,100 แล้วผมให้ดูอะไรฮะ อันนี้ฮะ นี่ให้ดูกันเต็มๆนะฮะ ผมจะ capture หน้าจอตอนเช้าก่อน 9:30 นนะ เคยบอกไว้แล้วนะครับ ที่เห็นเนี่ยก็คือรายการการตั้งคำสั่งซื้อฝั่งนี้ อันนี้คำสั่งขายนะครับ ที่ค้างไว้หลายๆวันไม่ใช่เป็น daily นะฮะ มาดูที่ 101 นะฮะ มันมี 70,000 หุ้นนะฮะ ซึ่งหูมันน้อยแล้วอ่ะ มันควรที่จะถึงคิวผม แต่มันไม่ถึงคิว แล้ววิธีการของผมก็คือมันไปกินหุ้นทั้งหมด 36,100 หุ้นนะฮะ แล้วดูนะฮะ เพราะฉะนั้นที่เหลือก็ต้องเป็น 70,000 ลบ 36,100 นะ ก็จะเหลือ 39,900 อันนี้ฮะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ย ถ้ามาถึงคิว 101 ก็จะเป็นหุ้นที่ผมอยู่ในไอ้ 30,000 นะ 39,900 นะ แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะฮะ ก็ถ้ามันกินมาทั้งหมดแน่นอนผมแมทนะครับ แต่ถ้ามันกินคือมันก็แล้วแต่แหละว่าไอคิวที่ 1 2 3 จนถึง 39,900 เนี่ย ผมไปอยู่คิวไหนนะ ถ้าอยู่คิวแรกๆ แม้ว่าจะกินแค่ 10,000 หุ้น ผมอยู่ในคิวที่ 10,000 แรกก็จะ match ไปอะไรประมาณนี้นะฮะ อันนี้ผมจะทำไว้ตลอดนะครับ กลับมาที่เจ้ามือถือนะฮะ โอเคนะครับ มาที่ดิวนะครับ ก็ไม่มีซื้อใหม่ในส่วนของ TISCO ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าน่าเสียดายแต่นะครับ เนี่ยที่ผมให้ดูนะครับที่101ผมขาย 1,000 2,000 2,000 นะฮะ3ไม้แล้วก็ 101.5 โอเคไม่เป็นไรเราก็ไม่ว่าอะไรเพราะว่ายังไงมันก็จะกลับมานะฮะมันก็กลับมา 99.5 แม้ว่ามันจะลงไป 99.25 นะครับนี่ผมมาใส่ที่หลังนะฮะแต่สิ่งที่ผมใส่คืออันนี้นะฮะก็แน่นอนเป็นพีระมิดสามเหลี่ยม 2,000 3,000 4,000 นะฮะเรียบร้อยแล้วผมมองว่ายังไง TISCO มันต้องกลับขึ้นไปแน่นอนนะฮะไม่ว่าเร็วหรือช้านะครับอันนี้นะครับเพราะว่ามีปันผลค้ำประกันนะครับอ่ะโอเคต่อไป TTB ฮะ TTB นะครับให้ดูกันเลยนะครับ แล้วก็ไปดูที่ตัวกราฟ TTB ครั้งนี้มาแปลกนะฮะสามารถปิดที่ราคาสูงสุดของวันได้มันจะปิดที่ 1.89 แล้วแหละนะฮะแต่ช่างมันนะฮะผมคืออะไรบ้างผมไปรับระหว่างวันนะฮะรับระหว่างวันอันนี้นะครับที่1ได้ 1.88 100,000 ผมก็ไปตั้งเลยนะฮะ 100,000 นะครับที่ 1.89 100 พันหมื่นแสน 100,000 หุ้นเพราะฉะนั้นที่เขียนว่า sell 503,000นั่นก็คือ 403,000 จากอันเดิมนะ 403,000 นะฮะ430นะครับ000บวกกับ 100,000 อันนี้นะฮะแล้วก็ไปขายได้นะครับขายได้ที่ 1.90 180,000หรือไงแล้วก็ 1.89 นะครับไม่ไหวแล้วผมดูวี่แววว่าไม่ไหวแล้วก็เลยแบ่งมาขายที่ 1.89 แล้วก็ 1.9 เหลือแค่ 180,000 มั้งนะฮะ 50,000 50,000 แล้วก็ 80,000 นะฮะเดี๋ยวให้ไปดูตรงนี้นะครับออเดอร์นะครับออเดอร์ที่เป็น TTB นะครับนี่ฮะ 1.89 100,000 นะครับต้องยอมเปลี่ยนมานะครับแล้วก็ผมไล่ไปเนาะตรงนี้ 1.90 อันนี้ที่ขายได้ที่หลังที่ผมบอก 50,000 50,000 80,000 นะครับ 50,000 50,000 80,000 มาขายได้ที่หลังไม่ได้ขายได้ตอนATC เนาะนะครับเนี่ยฮะนะครับก็แล้วก็น่าจะไม่เล่นอีกยาวๆเลยนะครับเพราะว่าอันนี้อีกฮะ 1.89 นะฮะอันนี้ที่มารับได้ 100,000 ที่ 1.88 ก็เลยตั้ง 1.89 ก็ขายได้นะฮะขายยากครับขายยากขายเย็นมากนะฮะ อ่ะโอเคนะครับ ก็มาดูที่ portfolio นะฮะ ให้กลางให้ดูกันเลยนะครับ SCB อันนี้เพิ่งรับนะฮะ เป็น Unrealized นะครับ100กว่า แล้วก็ TISCO นะฮะ TISCO เสียดายนะครับ ไม่งั้นผมจะได้อีกรอบหนึ่งแล้ว ถ้าขาย101ได้นะ มันเหลือแค่ 39,900 หุ้นเองนะครับ เสียดายจริงๆ อันนี้เสียดายมากนะฮะ ก็ยังบวกอยู่นะครับ แล้วก็ TTB นะครับ TTB เดี๋ยวปิดตรงนี้นะฮะ TTB ปึ๊บ ลบนี่นะครับ อันนี้ฮะ 2,001 นะครับ นะฮะ กว่าจะขายได้ขายยากขายเย็นนะฮะ คราวนี้ก็จะเหลือกับ TISCO กับ SCB ที่เล่นเป็น 2 ตัวหลักนะครับ อ่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูที่เป็น DR นะฮะ นี่ครับ ไปที่บัญชีหยวนต้านะฮะ อันนี้ก็ trading เหมือนกันนะครับ ไปดูที่ portfolio นะฮะ นี่ฮะ 1,178 นะครับ ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ เพราะว่ามันหลักแสนหน่อยๆนะฮะ FUE นะฮะ ส่วนเจ้าอันนี้นะครับ TTB อันนี้เผลอเล่นไปหน่อย แต่โอเคนิดหน่อยนะครับ ไปได้ 1.91 ก็ตั้งไว้ขาย 1.92 นะฮะ ไม่เป็นไรนะครับ กลับไปดูที่ออเดอร์นิดหนึ่งนี่ฮะ จะเห็นผม match เยอะเลยนะครับ ก็ match จนหมดนะฮะ FUE นะฮะ เป็น DR ของเวียดนามนะครับ อ่ะ ไล่ไปดูนะฮะ โอเค deal summary นะฮะ อันนี้นะครับไป sell นะครับ sell แล้วก็อันนี้ไปรับมาระหว่างวันนะสุดท้ายก็คือขายได้นะครับอ่ะโอเคนะฮะ ผมทิ้งไว้อย่างนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็มาดูที่เดสก์ท็อปนะฮะ FUE ก็รับรองรับไว้เป็นพีระมิดหรือสามเหลี่ยมตามนี้เหมือนกันนะครับมาดู dashboard กันครับ dashboard ประจำวันพฤหัสบดีที่ 11 กันยายนปี 2025 นะฮะ เงินในส่วนสตรีมมิ่งก็ 438,000 นะครับ ดามไม่มีอะไรแต่มีในส่วนของ DR นะฮะ ยังไม่ปรากฏตรงนี้นะฮะ 6 หลักสุดท้าย 780072 เมื่อวาน 777 ใช่ไหมบวกมาประมาณ 3,000 อีกแล้วนะครับ อ้าวปรบมือเย่นะฮะ เพิ่มตลอดเลยนะครับ เพิ่มตลอดเลยนะฮะ แล้วก็เป้าหมายระยะยาวก็ลดลงไปเรื่อยๆนะฮะ เหลือลบ 7.85% นะครับมาดูกราฟการลงทุนกันนะครับ กราฟการลงทุนให้ดูซูมเฉพาะตั้งแต่ต้นปีนะครับ อันนี้บวก 7.07% แล้วนะฮะล่าสุดนะฮะเมื่อวาน 7.03 ใช่ไหมอันนี้ year to date บวก 7.07 นะครับ อ้าวปรบมือเย่นะฮะ ก็ ค่อยๆนะฮะ slow but sure เป็นเต่านะฮะกระต่ายกับเต่าก็ยังเป็นเต่านะฮะช้าแต่ชัวร์นะครับ ไม่งั้นมันจะเจอปรากฏการณ์ตรงนี้นะฮะเราไปเข้าหุ้นที่มันวูบวาบนะฮะ นะครับมันก็ลงไปอย่างเงี้ยถ้าไม่พยายามมันก็จะไม่กลับคืนมาสู้อย่างนี้ดีกว่านะฮะ ลดลงน้อยๆแล้วก็หาจังหวะที่กระโดดอาจจะกระโดดไม่มากนะครับไม่สูงมากก็ยังดีกว่าไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับเอามาฝากกันแค่นี้ครับสวัสดีครับ